สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิมพ์ชนกหนูคง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับเก้า แผนการเรียนไทยสังคมค่ะ ข่าวสารนวมินทร์วันนี้ เป็นการประชุมผู้ปกครองของนักเรียนทุกระดับชั้น ตามนโยบายของผู้บริหารค่ะ
เพราะฉะนั้น ความร่วมมือ
เมื่อวันเสาร์ที่ สิบสอง และวันอาทิตย์ที่สิบสาม
ทั้งผู้ปกครองโรงเรียน
ณหอประชุมราชพฤกษ์โรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณ
และก็นักเรียนนะครับ สามประการเนี่ย
ได้มีการประชุมผู้ปกครองเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและหาแนวทางของการพัฒนา
จะต้องร่วมไม้ร่วมมือช่วยกันทุกฝ่ายนะครับเพราะนั้น
ส่งเสริม
วันนี้ก็เช่นเดียวกันของเราที่
การป้องกันและการแก้ปัญหาให้กับนักเรียน
ส่งมาศึกษาที่นี่แล้วก็จบออกไปอย่าง
ตามนโยบายของผู้บริหารสถานศึกษา โดยในวันเสาร์ที่
มีคุณภาพ
สิบสองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เป็นไปตามคาดหวังของผู้ปกครอง
ในภาคเช้าเป็นการพบปะของผู้ปกครองในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและปีที่สอง
เป็นไปตามว่าก้าวเข้าสู่วัยรุ่นนั่นเอง
ส่วนในภาคบ่ายเป็นการพบปะของผู้ปกครองในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
นะครับ ตรงนี้นะครับ
และในวันอาทิตย์ที่สิบสาม
พฤติกรรมการเรียน
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นการพบปะของผู้ปกครองของภาคเช้า
เห็นว่ามหนึ่ง ไม่ค่อยมีปัญหามากมายนะครับ เป็นเรื่องสำคัญ
ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่และมัธยมศึกษาปีที่ห้า
นักเรียนจากบ้าน แล้วกลับถึงบ้าน
ในภาคบ่ายเป็นการพบปะกับ
ออกจากบ้านอย่างไรกลับถึงบ้านอย่างนั้น
ผู้ปกครองในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ
นะครับการแต่งกายก็เช่นเดียวกันให้ติดตัวไปกับนักเรียน
ซึ่งทั้งสองวันผู้ปกครองนักเรียนจะได้พบพูดคุยกับผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชูทิศ
ไปตลอด นะครับตั้งแต่เข้ามาเริ่มต้น
ทักษิณ
จนนักเรียนจบ
คือนายกิตภูมิคงศรี
การศึกษาออกไป
ต่อด้วยหัวหน้าฝ่ายกิจการนักเรียน คือนายอมรินทร์คณะแนม สุดท้ายรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นางสาวธันรดาเนติ ได้ประชุมชี้แจงรายละเอียดในการที่ผู้ปกครองมาประชุมในครั้งนี้ และเมื่อประชุมเสร็จในแต่ระดับชั้นเรียน มีประธานและเลขานุการเครือข่ายผู้ปกครองแต่ระดับห้องเรียน ไปประชุมเพื่อเลือกคณะกรรมการเครือข่ายระดับชั้น
ครับ
ณ ห้องจิตรลดา โรงเรียนนวมินทราชูทิศ ทักษิณอีกครั้งค่ะ
คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองระดับ
เพื่อร่วมมือและให้ความสำคัญของบุตรหลานในการขับเคลื่อนการบริหารงานภายในสถานศึกษา
ชั้นก็เรียกสามชั้นหรือระดับชั้นเรียน ก็คือชั้น
ให้ประสบความสำเร็จต่อไปค่ะ
ขอพูด เป็นหลักการไว้เลยว่า ม สำหรับปีนี้นะ
ค่ะ การที่ให้นักเรียนของเรามีคุณภาพ มีความประพฤติดี มีความรับผิดชอบ ผู้ปกครองก็มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนตามนโยบายของผู้บริหารด้วยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในข่าวสารนวมินทร์ครั้งต่อไป ในช่องทางแห่งนี้ค่ะ วันนี้ขอสวัสดีค่ะ
เราเถิดองค์ทรงชัยจงรักจอมไทยถวายชีวิตนวมินทร์เรานี้ทั้งกายใจพลีพระเกียรติยืนยง ด้วยองค์พระภูมินทร์ชินวมินทวินดำรง การเดชะประสงค์น้ำใจพระองค์ทรงพระผู้บาน